ครับ ผมก็กราบสวัสดีกับป้อแม่ปี้น้อง และเพื่อนๆ ที่คิดถึงทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็มาปะมาปบกับผม เฉลิม ศรีสมโภชน์อีกแล้วนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องคงยังบ่ลืมกั๋นก้าเนาะครับเนาะ ยังบ่ลืมและก็คงยังบ่ก้ายกั๋นนะครับเนาะ ผมพยายามตี้จะไปสรรหาบรรยากาศ ต๋ามห้วยเขาลำเนาไพรมาหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ชมบรรยากาศ ได้ชมวิวทิวทัศน์นะครับเนาะ บ่ว่าจะอยู่ใก้จะอยู่ไก๋นะครับ ถ้าตี้ใดมีวิวทิวทัศน์และบรรยากาศหื้อมันสดใส เฉลิม ศรีสมโภชน์ไปถึงที่ทุกที่ครับ วันนี้เฮาก็มาอยู่ตี้สวนมันของป้อเลี้ยงสมศักดิ์ และก็แม่เลี้ยงนิด <laughs> นะครับ กว้างเล่งเลยนะครับ ผมก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นว่าจะกี่ไร่กี่งานนะครับ นะ อ้าว เดี๋ยวไหนๆ เฮาก็มากั๋นแล้วนะครับเนาะ เฮาก็เข้าไปดูเขาใกล้ๆ เลยดีกว่านะ เฮาก็มากันเรื่อยๆ เลยนะครับ โอ้โห เขามาอยู่กันตังลุ่มตังล่างนี่เองครับเฮาก็มากันเรื่อยๆ
ของปีต้นไทร ลมพัดไม้มาสู่บ้าน ผู้เน เขาสอดส่อง ว่าสีชมพู ถูกตามเจ้าเนอ เก่ามันตายไปมันเซ็ง เริ่มกิ่งเดินตายคนสวยแนวดอกพิกุล ก็คือดอกแก้ว ไปเป็นของเปิ้น แล้วเด้อเติมเก่าเดินกิ่งมันบ่ทอง
เลยนะครับ โอ้โห เขามาอยู่กันตังลุ่มตังล่างนี่เองครับ
บ่ไหวเฟือนคอนกิ่งไม้ไหวลาว ตามกำลมเปิ้นปัดออกเข้า มีแต่เก่าไว้วันอ่อนเฟือนกิ่ง มันแปรบ่แส สะเทือน บ่เหมือนลมเอ่ย รักเอ่ยก่อนนา
รถไถก็จะไถนะครับเนาะ หมู่ป้อจายเขาก็เก็บ
ใจน้อง นี่ติ่มเตียนมัน บ่เป็นของเปิ้น คนใดยังเป็น
นี่แหละครับ ชีวิตของชาวไร่ชาวสวน เมื่อเจ๊าขึ้นมานะครับ กินข้าวกินปลาแล้วก็ออกมานะครับ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ของเกษตรกรชาวไร่